โอเค
ปีใหม่ครับผม โอ้นางรำโอ้ วันนี้คือยิ้มมามันหันคือมายิ้ม ซีเรียส ซีเรียสยังอีก
ซีเรียสอย่าลงยา ตั้งหน้าตั้งตายิ้มกัน
บรรยากาศครับผมผูกแขนปีต้อนรับปีใหม่ครับผมหกสิบเจ็ดครับผมอาจิเทาไปเนี่ย
บัดนี้ได้เวลา
บรรยากาศผูกแขนต้อนรับปีใหม่ครับ
สมบูรณ์ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญานำพา
อันนี้นะคณะนางรำครับผม
วัดวาศาสนาเทศบาลตำบลนาให้เจริญก้าวหน้าสืบไป
<coughs> นางไหนบ่เนาะ <laughs> นางลงเด้อนางลงเด้อ
บ่มีกาละบัดนี้ ผลิตวานาเมตังสเมตังภาทัน ตา เอาจิตกิตังปริตังภานัน ตุ สัพเพกาเมจรุเปกริสิกระตเตจตาลิเควิมา เน ทิเประเทจันทาเมตรุวนาคาเตเกอาวะทุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาสรัสราวิสมิยกคันธปานาคา เอทันตาสันติเกยังมุนรวจนังสาทโวเม สุนันตุ พุทธานุภาโวธรรมานุภาโวสังฆานุภาโวเทวานุภาโว อนุรักขันตุสาธุข้าพเจ้าขอพระเดชอัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาสุราริตนสิงสถิตณอมรแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องสองชั้นสัทธาลายเทพเจ้าเหล่าใดมีฤทธาสักดาเดชเป็น เออแล้ว เสร็จแล้ว เปิดเปิดของเขาเนี่ยกระดาษเป็น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพุทธบวรแรงวิเศษอาติเรกมงคลอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใจเสียจันทร์กำจัดภัยริศัตรูพินาศอังคันอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิดพาลือหัดลำเลิศมหาพลาสุขิทิยาเว้นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วแกิงอุตตมังคลาสุนังคตาสุมังคลาอุตตมโช อุตตมโยอุตตมานิธิอุตตมมหานาธิมหาสักขีพิลาศด้วยอำนาจอันลือสาอันฝูงข้าทั้งหลายหมายมี นางประเสริฐเพ็ญจันทร์นายกเทศบาลตำบลอำนาจทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาบังล้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบอกในวันไหลเรือรัง มา หงนางอยู่สลอนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบองพัดพาไปไกล มา หงใจสมสื่นย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สางผู้ละอ้างความดีรวมกันมาต่างทำลาบาสีเพื่อให้เป็น มังคลาดีอันประเสริฐ ปรารภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุบูชาโชคหมดทุกโศกเวรภัยสิ่งจันไรให้ไกลห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหาย สุขสำบายแสบซอยบุญแลนหอยอยู่สุขี ทวงนิมิตตาโลคี ดีหายเสียงเพราะแข็งเกียงห่างนี้ไกลมีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ่วเสริมชะตา ราศีแล้วอยู่สวัสดีในวาระดีที่สุขเลิกบุญบานเบิกหุ่งเฮืองงามปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกข้ามลวงเข้าเกตพวงราศี โอมขวบปีสุริเยปาโรเพตเปลี่ยนพอสอหกเดือนพอทวนที สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยังเข้ามา ขออาราธนา เดชะพระเจ้าใหญ่ลือชัยแผ่เมตตาบารมีบูชาโชคให้เป็นโตไปงามให้เป็นซ้ำใบแกนให้เป็นแว่นสดใส สวมชัยไลเพลิดแผ่วของพระคุณรัตนาไตรแก้วทั้งสามจงนำตามพกเข้าเกตของ คุณ นบ่วรวิเศษจงนำพาบุญพลาห่อหุ่มกุศลตุ่มแผ่ไพศาลให้คณะอุบาสกอุบาสิกาเทศบาลตำบลอำนาจมีแต่ความสุขเกษมสำราญอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามตราบจิรัติการหึงยาวนานสืบต่อไป ก็ทานเถินสาธุ มาบัดนี้บุญญาพิธี เสริมชะตาราศีเพิ่มบุญญาบารมี สียอดแก้วได้ดำเนินมาครบแล้วเป็นมงคล
ซุ่มเข้าไปอีก ซุ่มเข้าไปอีก แล้วซุ่มเข้าไปนิดนึง
ให้เป็นผลสืบก็เป็นยอดก็บารมีจึงได้จัดแต่งพันไว้สี
เออพอพอพอ
มีเจตบรรจงดีสิสภาตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้คนคอยหาสภานมีหลายหลากหาได้มา ประมวลมา แต่งใส่ผ้าป่าไว้ถึงเสื้อตั้งแม่นเมื่อยามนี้มีสีใสหัวเสามาบัดนี้ก็จึงไป อาราธนา อาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งศาสตร์เอิ้นเชิญขวัญ ว่า มา พา ยา สร้าง เอิ้นขวัญใส่กันเอิ้นแห้ง เชิญทั้งขวัญขันหางขวัญตา คิ้วกองกอง ขวัญเจ้าพัดกาแม่นพาปานนานแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้า มา เด้อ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 ข้าจะเชิญโลกวันวันน้อยลาอ่อนตีนแดงเชิญโลกวันนั่งแพ้ในวันมายาสาเชิญทั้งคนขันอ่างขวัญตาคิ้วกองกองขวัญเจ้าพันกาแม่นพา ปานนั้นแล้ว ให้เต้ามา ให้เต้ามา เด้อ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 ว่ามาเยอะคนเอ่ยสามสิบคนค่อยมามนเท่าเก่าสิบคนค่อยมาอยู่เสือมา อยู่ในคิงทั้งขวัญแข่งคอยมาสมแข่งอยู่ในลานิลาทั้งขวัญขาไปมาสมขาอยู่นิลานิลานิลาลาลาลังนิลาลังขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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 เนื้อเนื้อ ว้า มาเยอะ ขวัญเอ้ยขวัญผู้เป็นกลางนั่นให้เจ้ามาดูแลไว้ขวัญผู้เป็นบาทได้เป็นไรจะมาดูมนเท่ามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั่นนายคอยซักไม่พ้นเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาอยู่เฮือนเสาแกนมาอยู่กันทะรุงเพียงมาอยู่เตียงเก่าห่างว่ามา เยอะ ขวัญ เอ้ย เปิดมาหอดหรือเปล่า ขวัญในขวัญขั้นขวัญมาถึงแล้วแก้วแก้นในสดสีบารมีสดใสพองฤทัยเขาแจ้งกุศลแย้งน้ำอยู่บุญสวยบนทาง ท่านนายกเทศบาลตำบลอำนาจพร้อมทั้งสาธุชนชาวตำบลอำนาจสร้างกุศลสมท่านสถิตการแต่เก่าคุณแนะนำอยู่ให้สู่สูงขอให้สมมาตรมุ่งคือเจตนาหมายแน่เด้อปีใหม่มาให้มีสุขสร้างฝันไปให้มีสุขทุกจนย้อนไกลให้สดใสเรื่องรามีสุขาเท่าตัวพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้องเจริญคืนกุศล คนกุศลคนเด้อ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  ว่าแล้วก็จึงไม้ เอาฝ่ายอมแก้ว มงคลคนคนดีของน้ำดูอาจผูกพันลาดแทนหลานสาธุจันทนิมิตังวมังคลันติโยจมนาโปสุขสโรปะพุทธิตังพุทธานุภาเวนังยาสมิเตียนพุทธิมิตังวมังคลันติโยจามนาโปสุขสโรปะพุทธิธรรมานุภาเวนังยาสมิเตียนพุทธิมิตังวมังคลันติโยจมนาโปสัพเพสัตโตปะกุมุสุสสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุอนุญาตผู้แข่งท่านนายก
แม่นค่ะเขาพูด เศรษฐีก็เจอก็เศรษฐา
ถ่ายรูป
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาสันเอา
ถ่ายรูปไว้คักเลยถ่ายรูป
เอาน่าจะว่าใสเขาได้เติมไฟให้
งานครับ
บ่ใส่ประโยชน์ได้บ่ ครับ อาตายลืมจกโผ
อืม
คุยเพื่อนคุยเพื่อนคุยเพื่อน อืม ไปถือแค่มันนี่ที่
มานี่มานี่หน่อยอาก็หยิบอันนึงไปเอาใส่บาตรหลวงตาสาธุก่อน ครับ นี่ค่ะ ใกล้ๆแม่เดี๋ยวแม่ให้ มันของทาง
เอาอยู่ตรงไหนของเพิ่น มันก็มีสองฝั่ง จังใดดี ต้องมี ก็มีสองฝั่งเนาะบัดนี้เนาะ
มากก็จะ
เจอกันอยู่บ่นี่ <laughs> ปีใหม่แหละคือเป็นจังซี่คือมีสองฝั่งสองฝ่าย
จังว่าค่ะ
มีสองฝั่งสองฝั่งสิ โอ้ย เอ้ยมัน ยังไงยังไงเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนเลยครับ
เอาคือคืองูกันมาผี
ฝั่งนู้นด้วยครับยังไม่ได้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
คือได้งูกันมาผีเนาะบัดนี้
เดินนำพระอาจารย์แล้วกัน สวัสดีครับ
หืม ไทยบ่ได้มันสิย้อนแสงเด้
ไม่ยอมไม่ยอม
นะครับ
ฮัลโหลก็ไผวะ ตางามเมื่อคืนค่ะ
ฮะแต่กระตางามบ่
จ้ะ
โอ้ ใส่หลายเนาะอันนั้นเนาะ
งามบ่
<laughs> ถาผู้ใด
บ่ได้ถามไผ
ถาผู้ใด
ใส่เพิ่น
เอาผู้ใดสิไปทางใดบัด มื้อนี้ปีใหม่ครับผม
เนี่ย
เอารถมาเทียบเลยเอารถมาเทียบเลย เอารถมาเทียบเลยเออ
บ่แล้วเด้อครับบัดนี้
เอารถมาเทียบเลยพ่อนี่เอารถมาเทียบ
เอารถมาเทียบนั่นเนาะ
นี่เทียบนี่ที่ไหนคือเทียบ
เออเทียบครับเทียบเทียบเส้นเทียบครับสัน บรรยากาศครับผม มื้อนี้ปีใหม่ครับผม โอ้ยเข้าแถวที่ถ่ายแล้วโอ้บรรยากาศ โอ้ยใช่แล้วหมดเลยเนาะนี่เนาะ เหลือองค์เดียวนิดหน่อยเออกับกับหลวงพี่
ร่วมจะก็บาทมาทำตัว
บาทบ่ถืออันยามถืออยู่
เอาใส่สัญญาณ
บรรยากาศครับผมปีใหม่
พี่น้องลูกหลานเป็นท่านในอำเภอ ทางด้านหน้าโบสถ์เด้อแล้วก็เป็นข้อมูลให้
แน่
ญาติโยมท่านใด อยากจะรับของ
ฮะ ออกล่ะ
สาธุสาธุเบิดคืน
ทาอยู่เบิดคืน แน่
ขายอยู่เบิด
คือมันนี่คือมายิ้ม ปีใหม่ครับผมวันนี้ปีใหม่ โอ้ปีใหม่ละเด้อปีใหม่ละเด้อ เออโอ้นั่งเข้าแถวเรียบเรียบดีแน่นอนเลย บรรยากาศ
วิดีโอวัดเด้
อาชีพเอาหยอกในจังน้อยเด้อมื้อนี้เด้อ
เบายอมเลยปีใหม่แล้วล่ะ
แหม่ปีใหม่ล่ะ
อภัยเบิดล่ะ
อิหยังสิใส่คอยบ่
หวานเลยเจ้าว่าหวานมากกว่าก็มาใส่แล้ว
คอยบ่เอาบาทคอยเอาอย่างอื่น บรรยากาศครับผม ย่างย่างย่างสององค์ย่างสององค์ โมเมนต์ข่อยได้ทั้งผุนได้สององค์
หลวงพี่นะลงกัน
เนี่ยล่ะ
สูตรวันไหนเนี่ยเด้อ
สู่ขวัญยังเพิ่นสิสู้อยู่ตัวมื้อนี้
ตอนนี้เอ็นโทเนี่ยว่าหมอที่โทบอกหมอว่าเพิ่นเพิ่น
โอ้ย
ว่าเออผู้ใดอยากเอา
แต่หนึ่งถึงแรงและเศร้า วันนี้ลมพัดเข้าเบา วันนี้ลมพัดเข้าเบาน้องนางเอามองดูสายลมยินเสียงสูบนฟ้าลมพัดมาดังดึงดีดึงดึงดีดึงดีดึงดีดึงดึงดีดึงดีดึงดีดึงเสียงลมพัดดังตึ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 ง ลมหนาวใจใส่หัวสูงเพื่อนเอาขึ้นของดาว ผู้บ่าวเฮาไปใส่นอกบ่เห็นมาขอให้รอเกิดให้รอ เกิด ฝากใจ ไปตามสายลมตามพ่อตามคงให้หวนคืนบ้าน อย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องค้างอยากแต่งงานทิ้ง ดอก คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่า คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าบ่มีมือสิมุนเพ จบแบบเทได้เข้าสู่งานกินดอกน้องสิหาของขวัญ มอบพี่ชาย น้องคอยคอย ฝากใจ ไปตามสายลมตามพ่อตามคงให้หวนคืนบ้าน อย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องค้างอยากแต่งงานทิ้ง คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่า คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าบ่มีมือสิมุนเพ จบแบบเทได้เข้าสู่งานวิวาห์มอบกายาเป็นของขวัญ ให้พี่คืน มาเด้ออายเอ๋ เออ